หลายๆ คนมักเข้าใจผิดว่า ตารางของสายไฟในรางวายเวย์ก็คือตารางเดียวกันกับราง cable tray ซึ่งจริง ๆ แล้วมันคนละแบบกันเลยนะคะ แม้ว่าหน้าตามันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าใช้ค่ากระแสคนละตาราง และคิดค่า ซี จี ที่ต่างกัน จะเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ
เงื่อนไขการคิดค่าพิกัดกระแสของสายไฟในรางวายเวย์ ถ้าในวายเวย์มีตัวนำกระแสไม่เกิน สามสิบ ตัวนำ ให้ใช้พิกัดกระแสแบบกลุ่มที่ สอง ในช่อง สาม ตัวนำของตารางสาย พี วี ซี หรือ เอ็กซ์ แอล พี อี โดยสามารถใช้กระแสจากช่องเดียวกันนี้ได้ ทั้งในระบบ หนึ่ง เฟส และ สาม เฟส และพิกัดกระแสนี้ไม่ต้องคูณค่า ซี จี นะคะ แม้ว่าจะมีสายไฟหลายวงจรในรางเดียวกันก็ตาม ถ้ามีตัวนำในรางมากกว่า สามสิบ ตัวนำ ให้ใช้พิกัดกระแสตามข้อ หนึ่ง แต่สายที่เกินมาต้องคูณด้วยค่า ซี จี ตามตาราง ห้าขีดแปด ของวสทค่ะ
เอ แล้วเราจะนับยังไงว่าสายเกิน สามสิบ ตัวนำหรือเปล่านะ
ถ้าเป็นสายแกนเดี่ยวก็ไม่ยากค่ะ ในระบบ หนึ่ง เฟส นับเป็น สอง ตัวนำต่อ หนึ่ง วงจร ถ้าเป็นระบบ สาม เฟส ก็นับเป็น สาม ตัวนำต่อ หนึ่ง วงจร ถ้าเป็นสายหลายแกน เราไม่ได้นับที่สาย หนึ่ง เส้น คือ หนึ่ง ตัวนำนะคะ แม้ว่าจะเป็นสายเส้นเดียว แต่มีหลายแกน ก็ให้เรานับจำนวนแกนสาย เป็นตัวนำกระแส เหมือนกันกับสายแกนเดี่ยวนะคะ
ต่อไปการหาขนาดรางวายเวย์ตอนนับจำนวนตัวนำว่ามีจำนวนเกิน สามสิบ เส้นหรือไม่ เราจะไม่นับบางสายใช่ไหมคะ แต่ตอนหาขนาดรางวายเวย์เนี้ยเราจะต้องนำทุกสายมาคิดร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาย neutral หรือสายดินก็ตาม โดยการหาขนาดของรางนั้นกำหนดไว้ว่า พื้นที่หน้าตัดรวมของสายไฟต้องไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่หน้าตัดรางเดินสายค่ะ เมื่อทราบหลักการทั่วไปแล้ว คราวนี้เราไปดูตัวอย่างการคำนวณในแต่ละแบบกันเลย Let's go!
ตัวอย่างที่ หนึ่ง จงหาขนาดรางสำหรับเดินสายไฟดังต่อไปนี้ สาย ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ขนาด ห้าสิบ ตารางมิล จำนวน สิบ เส้น ขนาด สามสิบห้า ตารางมิล จำนวน ห้า เส้น และขนาด สิบ ตารางมิล จำนวน ห้า เส้น อันนี้จะเป็นตัวอย่างการหาขนาดรางวายเวย์ก่อนนะคะ ถ้ามีสายไฟตามนี้ติดตั้งในวายเวย์เราจะต้องใช้ขนาดวายเวย์เป็นเท่าไหร่ มาดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มจากหาพื้นที่หน้าตัดของสายไฟทั้งหมดออกมาก่อนเลย โดยที่เราจะคำนวณพื้นที่หน้าตัดของสายไฟได้นั้น เราจะต้องทราบขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของสายไฟ ที่รวมฉนวนหุ้มทั้งหมดก่อนนะคะ ซึ่งเราสามารถไปหาขนาดสายไฟได้จากหนังสือแคตตาล็อกที่ผู้ผลิตสายไฟแต่ละยี่ห้อทำขึ้นเองก็ได้ เช่น หนังสือออกแบบระบบไฟฟ้าของสายไฟบางกอกเคเบิล ในบทที่ สอง จะบอกขนาดของสายไฟแรงต่ำทั้งหมด และบทที่ สาม จะเป็นสายไฟตามมาตรฐานมอก หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูตามนี้ได้เลยนะคะ ดูที่ตาราง ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ขนาดสาย ห้าสิบ ตารางมิล ก็จะได้เส้นผ่านศูนย์กลางของสายออกมาดังนี้ หนังสือของผู้ผลิตสายไฟยี่ห้อไทยสกิ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของสายไฟบอกไว้ในภาคผนวก B ดูที่ตาราง ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ที่ขนาดสาย ห้าสิบ ก็จะได้เส้นผ่านศูนย์กลางของสายออกมา และหนังสือของผู้ผลิตสายยี่ห้อเฟลดอชก็สามารถหาขนาดสายต่างๆได้จากบทที่ ห้า ดูที่ตาราง ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ที่ขนาดสาย ห้าสิบ ก็จะได้เส้นผ่านศูนย์กลางของสายออกมา เมื่อเราได้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของสายไฟมาแล้ว ก็เอาไปหาพื้นที่หน้าตัดจากสมการนี้ คำนวณออกมาก็จะได้ขนาดพื้นที่หน้าตัดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางมิล เอาไปคูณกับจำนวนสายก็จะได้ขนาดพื้นที่หน้าตัดรวมออกมาดังนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปหาขนาดสายที่เหลือด้วยวิธีการเดียวกันนี้จนครบทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อได้พื้นที่หน้าตัดรวมของสายแต่ละขนาดแล้วก็ให้เอามารวมกันได้เลยค่ะ ซึ่งจะได้เท่ากับค่านี้ออกมา จากนั้นถึงเอาค่านี้ไปหาขนาดรางไวเวต่อค่ะ
ต่อไป การหาขนาดรางไวเวย์
เพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าพื้นที่หน้าตัดสายต้องไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่หน้าตัดรางเดินสาย เราจึงต้องไปคำนวณพื้นที่หน้าตัดรวมของรางเดินสายก่อน ในที่นี้เราจะลองสุ่มตัวอย่างรางขึ้นมาดูนะคะ ที่รางขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย จะมีพื้นที่หน้าตัดรวมเท่ากับ หนึ่งหมื่น ตารางมิล และที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ สองพัน ตารางมิลนั่นเอง เมื่อเอามาเทียบกับผลรวมของพื้นที่หน้าตัดสายไฟ ปรากฏว่าไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราง จึงสามารถใช้รางขนาดนี้ได้ค่ะ เพื่อความสะดวกในการคำนวณครั้งถัดไป เพื่อนๆ ควรจะทำตารางสรุปพื้นที่หน้าตัดของรางขนาดต่างๆ ไว้ก่อนนะคะ แบบนี้จะทำให้ง่ายมากๆเลย อย่างที่เราคำนวณพื้นที่สายได้เมื่อสักครู่ ให้เราเอามาเทียบกับช่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าช่องที่เทียบในตารางมีค่าน้อยกว่า ถือว่าใช้ไม่ได้ ให้เลื่อนลงไปเทียบกับช่องถัดไปจนกว่าช่องในตารางจะมีค่ามากกว่าเป็นอันดับแรก จึงเลือกช่องนั้น ก็จะได้ขนาดรางออกมาแบบง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ
แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากยุ่งยากในการเปิดหาขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของสายแบบต่างๆ เราลองมาใช้โปรแกรมคำนวณสายไฟอัตโนมัติ ให้คำนวณหาขนาดรางวายเวย์กันดูบ้าง ไปที่โปรแกรมแล้วเลือกไปที่ช่อง วายเวย์ ก็จะเข้าสู่หน้าคำนวณ วายเวย์ หน้าตาแบบนี้ ให้ทำการกรอกค่าลงไป คลิกที่ช่องแรก แล้วเลือกสายเป็น ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง คลิกที่ช่องขนาดสาย เลือกเป็น ห้าสิบ ตารางมิล โปรแกรมก็จะแสดงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางขึ้นมาให้อัตโนมัติ จากนั้นกรอกจำนวนสายลงไปในช่องถัดไปของบรรทัดเดียวกันจำนวน สิบ เส้น กรอกบรรทัดที่ สอง โดยการกดไปที่ช่องขนาดสายของบรรทัดที่ สอง โปรแกรมจะคัดลอกชื่อจากช่องข้างบนลงมา คลิกที่เดิม เลือกขนาดสาย กรอกจำนวนสายลงไป กรอกค่าที่เหลือด้วยวิธีการเดียวกัน คลิกที่บรรทัดต่อไป เลือกขนาดสาย กรอกจำนวนสายลงไป เสร็จแล้วคลิกโอเคเพื่อดำเนินการได้เลยค่ะ ก็จะได้พื้นที่หน้าตัดรวมของสายแต่ละขนาดแล้วเอาทั้งหมดมารวมกัน ก็จะได้ค่าตามนี้ โปรแกรมก็จะหาขนาดรางออกมาให้อัตโนมัติ พร้อมกับแสดงค่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรางที่เลือกให้ด้วย หวังว่าเพื่อนๆคงจะพอทำกันได้อยู่นะคะ
ตัวอย่างที่ สอง สายป้อนระบบ สาม เฟส สี่ สาย สองร้อยสามสิบทับสี่ร้อย โวลต์ มีเซอร์กิตเบรกเกอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ต่อชุด ใช้สาย เอ็กซ์ แอล พี อี ติดตั้งในรางวายเวย์ ถ้ามีวงจรแบบเดียวกันนี้ทั้งหมด เจ็ด วงจร รวมอยู่ในรางเดียวกัน จงหาขนาดสายป้อน และขนาดรางวายเวย์
วิธีทำ เช็คดูว่าสายในรางมีตัวนำเกิน สามสิบ เส้นหรือไม่ ระบบ สาม เฟส หนึ่ง ชุดมี สาม ตัวนำ ถ้า เจ็ด ชุดก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวนำ ซึ่งก็คือไม่เกิน สามสิบ เส้น หาขนาดสายไฟ เปิดตารางสาย เอ็กซ์ แอล พี อี ในกลุ่มที่ สอง ที่ช่อง สาม ตัวนำ ค่ากระแสใน สอง แถวนี้ จะเป็นพิกัดกระแสของสายไฟที่เดินในรางไวเวด้วย ในระบบ หนึ่ง เฟสก็ใช้พิกัดกระแสเดียวกันกับ สาม เฟส เลือกแถวของสายแกนเดี่ยวนำขนาดเบรกเกอร์ของวงจรที่ หนึ่ง มาเทียบค่าในช่องของแถวนี้ คือขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ เลื่อนหาค่าที่มากกว่าและใกล้เคียงที่สุด ก็จะได้พิกัดกระแสที่ใกล้เคียงคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แอมป์ ตรงกับขนาดสาย ห้าสิบ ตารางมิล หาสายดินโดยเอาขนาดเบรกเกอร์ไปเปิดเทียบค่าในตารางสายดิน ก็จะได้ขนาดสายดินเท่ากับ สิบหก ตารางมิล เสร็จแล้วก็จะได้สายทั้งหมดเป็น เจ็ด ชุดดังนี้ การหาขนาดรางเดินสาย จากขนาดสายที่หาได้ทั้งหมด ก็ให้เราแยกนับออกมาว่าแต่ละขนาดมีจำนวนสายเท่าไหร่ ที่ขนาด ห้าสิบ ตารางมิล มีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบแปด เส้น เอาไปคูณกับพื้นที่หน้าตัดของสาย ก็จะได้ขนาดพื้นที่หน้าตัดรวมออกมา ที่สายขนาด สิบหก ตารางมิล นับได้ทั้งหมด เจ็ด สาย เอาไปคูณกับพื้นที่หน้าตัดของสาย ก็จะได้พื้นที่หน้าตัดรวมออกมา รวมพื้นที่หน้าตัดของสายไฟทั้งหมด ก็จะได้ค่านี้ออกมา จากนั้นก็ให้เอาค่านี้ไปหาขนาดรางได้เลย โดยเอาไปเทียบกับค่าในตารางที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ ก็จะได้ขนาดรางออกมาตามนี้เลย คราวนี้เราลองมาใช้โปรแกรมคำนวณดูบ้าง ว่าจะได้คำตอบออกมาตรงกันหรือเปล่า เลือกการติดตั้งแบบกลุ่มที่สอง เลือกอุปกรณ์เป็น ไวเวย์ จากนั้นคลิกปุ่ม ซี บี ได้เลย เนื่องจากบอกเป็นขนาดเบรกเกอร์มา เสร็จแล้วให้ไปเลือกประเภทสายเป็น เอ็กซ์ แอล พี อี แกนเดี่ยว เลือกสายเป็นสาย ซี วี กรอกจำนวนวงจรทั้งหมดลงไปคือ เจ็ด วงจร เสร็จแล้วคลิกโอเคเพื่อดำเนินการได้เลย ก็จะได้ขนาดสายและขนาดรางออกมา